ที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยนะคะ หน่วยที่ต้องใช้เวลาในการฝึกยาวนานที่สุดคือ 7 เดือนก็คือหน่วยซีลที่คุณภาสิทธิ์พูดถึงนั่นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
หน่วยนี้เนี่ยเขาต้องผ่านหลักสูตรที่เรียกได้ว่าทั้งโหดทั้งทรหด คนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยอาจจะทนไม่ได้ก็ได้จากการฝึกฝนแบบนี้
ต้องเป็นคนพิเศษพันทรหด
ค่ะ
หลาย
เนี่ย
ค่ะ
คนก็บอกว่าหน่วยซีลเนี่ยต้องเป็นคนพิเศษเลยนะคะ เราไปติดตามรายงานของคุณนิกรยิ้มสวัสดิ์กันเลยค่ะ
ความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญจนได้รับฉายาในการเป็นนักรบ4มิติ ทั้งบนบก บนน้ำ ใต้น้ำ และบนอากาศ เป็นเครื่องหมายการันตีของมนุษย์กบ หรือรู้จักในนามนักรบทำลายใต้น้ำจู่โจม ซึ่งผ่านการฝึกที่ต้องเจอกับความกดดันและอันตราย หลักสูตรนี้เปิดพื้นที่ให้ทุกเหล่าทัพ แต่ต้องผ่านหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยเฉพาะสมรรถภาพทางร่างกาย และหากผ่านไปได้ก็จะเข้าสู่การฝึกที่ขึ้นชื่อความโหดของกองทัพไทย สัปดาห์นรกเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายการฝึกที่เข้มข้นและน้อยคนนักที่จะสามารถผ่านด่านสุดหินนี้ไปได้ครับ 5 วันเต็มในการฝึกแบบไม่หยุดพัก และต้องเจอกับความทรมานที่สุดทุกรูปแบบ ทั้งการแช่น้ำทะเลใส่น้ำแข็ง การแบกเรือยางหนักเป็นร้อยกิโล การแบกต้นซุงและไม้พายเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย การฝึกที่หนักและยาวนานที่สุดกว่า 7 เดือนทำให้แต่ละปีมีคนที่ผ่านหลักสูตรนี้เพียง 20-30% แต่หากผ่านไปได้จะได้รับการประดับปีกเพื่อเป็นเกียรติประวัติ และปูทางสู่การเป็นหน่วยรบพิเศษอย่างเต็มตัว
การที่ว่าคนเหนือคนคือเขา เหมือนเขาตายไปแล้วนะครับเขาฝึกเนี่ยวันสุดท้ายเนี่ย คือมันสมองมันเบลอไปหมดแล้วนะครับมันเหมือนคนที่วิญญาณออกจากร่าง เพราะฉะนั้นนี่คือความรู้สึกที่เราฝึกให้เขาถึงตรงนั้นแต่เขายังมีสติที่จะมาทำงานได้
นี่เป็นเพียงด่านทดสอบแรกเท่านั้น เพราะจากนี้ทุกคนต้องลงสู่สนามจริง และมีภารกิจที่เสี่ยงชีวิตอยู่ตลอดเวลา อย่างการวิ่งเข้าหาเรือลำนี้ คือจำลองเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือตัวประกันทางทะเล การลอยตัวจากที่สูงก็ยกพลเข้าจู่โจมศัตรู นี่จะเป็นที่มาของคำปฏิญาณที่ต้องจำขึ้นใจ ในการเป็นคนเหนือคนและรักษาชาติยิ่งชีพ สมชัยวันหอมถ่ายภาพ นิกรยิ้มสวัสดิ์ทีมข่าวการเมืองรายงาน